กองการท่องเที่ยวและกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ขอรายงานผลการดำเนินงานตามภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ประจำเดือนสิงหาคม 2566 1. โครงการอบรมปฏิบัติการนวดแผนไทยและสมุนไพร เพื่อการท่องเที่ยวอุทยานธรณีขอนแก่น ระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 18 สิงหาคม 2566 2. โครงการแข่งขันฟุตบอลอบจ.ขอนแก่น คูนแคนคัพ ประจำปีงบประมาณ 2566 ระหว่างวันที่ 19 สิงหาคม ถึงวันที่ 2 กันยายน 2566 ณ โรงเรียนหนองเรือวิทยา และสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น 3. โครงการแข่งขันฟุตบอลอบจ.ขอนแก่น อำเภอเมืองเขต 9 คัพ ประจำปีงบประมาณ 2566 ระหว่างวันที่ 26 สิงหาคม ถึงวันที่ 9 กันยายน 2566 ณ สนามฟุตบอลศูนย์เครื่องจักรกล องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น 4. โครงการประกวดภาพถ่ายอุทยานธรณีขอนแก่น ครั้งที่ 3 วันที่ 31 สิงหาคม 2566 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น กองการท่องเที่ยวและกีฬาจัดเก็บรายได้ค่าบริการสระว่ายน้ำองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประจำเดือนสิงหาคม 2566 เป็นเงิน 21,490 บาท และค่าธรรมเนียมการใช้สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประจำเดือนสิงหาคม 2566 เป็นเงิน 67,596 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 89,086 บาท สุดท้ายนี้ขอเชิญทุกท่านติดตามข้อมูลข่าวสาร ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนอุทยานธรณีขอนแก่น ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ผ่านทาง Facebook Fanpage อุทยานธรณีขอนแก่น ขอนแก่นเจโอปาร์ค อาณาจักรไดโนเสาร์แห่งหุบเขาภูเวียง ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายไปพร้อมๆ กันนะคะ กองการท่องเที่ยวและกีฬา องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ขอขอบคุณค่ะ